ยีนนั้นมีพลังที่มีลักษณะเฉพาะ ซึ่งแปลกประหลาดมาก และนักฟิสิกส์ที่เป็นมุสลิมควรจะทึ่งกับสิ่งนี้ นั่นก็คือพลังที่สามารถเปลี่ยนสสารให้เป็นพลังงาน และเปลี่ยนกลับไปเป็นสสารอีกครั้ง บัลลังก์ของบิลกิส ราชินีแห่งชีบา
The throne
บัลลังก์จากเยเมน ถูกเคลื่อนย้ายไปที่เยรูซาเล็ม
قال عفريت من الجن. Now, jinns
ยีนที่เราเคยพูดถึงนั้นมันมีหลายระดับ และอิฟรีตคือระดับที่ชั่วร้ายที่สุด และทรงพลังที่สุด และอิฟรีตคือสิ่งที่ความเชื่อของชาวตะวันตกเรียกว่าปีศาจของยีน
The jinn. These are
พวกนี้คือประเภทที่ชั่วร้ายที่สุด
So
อิฟรีตได้พูดกับนบีสุลัยมานว่า ข้าสามารถนำบัลลังก์มาให้ท่านได้ ก่อนที่ท่านจะยืนขึ้นเสียอีก
Which makes
ซึ่งมันสมเหตุสมผลมาก
physically
ในทางฟิสิกส์
I mean, so we
เราต้องทำความเข้าใจก่อนว่า ไม่ใช่ยีนทุกตัวที่จะทรงพลัง ซึ่งในความเป็นจริงมีเพียงตนเดียวที่พูดว่าเขาสามารถทำได้ ซึ่งมันบ่งบอกถึงอะไร บ่งบอกว่ายีนตนอื่นไม่สามารถทำได้
And it is well
และเป็นที่ทราบกันดีว่าบัลลังก์นี้อยู่ในวัง
palace that
ซึ่งวิธีการนั้นไม่ใช่การบินในอากาศอย่างแน่นอน แต่จะเป็นการที่มันหายไปและมาปรากฏตรงหน้านบีสุลัยมานอะลัยฮิสสลามแทน ซึ่งหมายความว่า
Somehow
ยีนตนนั้นมีพลังที่สามารถเปลี่ยนสสารให้เป็นพลังงาน และเคลื่อนย้ายมันจากนั้นก็เปลี่ยนกลับมาเป็นสสารแบบเดิม
And by the way, this is
เรื่องนี้เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย จากเรื่องราวที่มันเคยเกิดขึ้น
And whatnot that
มันเป็นไปได้ที่ผู้ใช้เวทมนต์จะสามารถเสกของที่หายไปแล้วขึ้นมาใหม่ใช่ไหม
Or
หรือการดูลูกแก้วคริสตัล
whatnot that
ที่เราสามารถเห็นภาพต่างๆในนั้น และภาพเหล่านั้นก็มาจากความสามารถของยีน ดังนั้นสิ่งเหล่านี้สามารถเกิดขึ้นได้ และเรารู้เรื่องนี้ได้จากประสบการณ์ของมนุษยชาติ อะไรก็ตามที่พวกยีนสามารถทำได้นั้น
Is physical
เป็นเรื่องปกติของยีนและทำได้โดยธรรมชาติ แต่ไม่ใช่สำหรับมนุษย์เรา ยีนเป็นสิ่งมีชีวิตล่องหน แต่พวกมันก็สามารถปรากฏกายออกมาในรูปแบบอื่น ในรูปแบบของสัตว์และมนุษย์ พวกมันมีพลังที่สามารถเปลี่ยนวัตถุให้กลายเป็นพลังงาน และเปลี่ยนกลับให้เป็นวัตถุอีกครั้งได้ อีกทั้งยังมีพละกำลังและความเร็วมากกว่ามนุษย์ ดังนั้นเวทมนต์ในความเป็นจริงก็คือ การใช้ยีนสิ่งมีชีวิตล่องหนทำงานให้มนุษย์ ทำไมยีนจึงรับใช้ผู้ใช้เวทมนต์ พวกเราเข้าใจแล้วว่าเซฮ์หรือเวทมนต์คืออะไร นั่นก็คือการที่ยีนใช้พลังของมันเล่นกล ดังนั้นคำถามก็คือทำไมยีนต้องทำล่ะ
Do it.
พวกยีนไม่ได้ต้องการบัตรเครดิตของคุณ ไม่ต้องการเงินสดของคุณ ไม่ต้องการเครดิตของคุณ และมันต้องการอะไร มันไม่ได้ต้องการอาหารของคุณเลย แล้วมันต้องการอะไร พวกผู้ใช้เวทมนต์จะไม่สามารถฝึกเวทมนต์ได้ หากพวกเขาไม่ทำชีริกหรือตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์
Belief.
Without becoming
หรือการฝ่าฝืนพระเจ้า
one of the strongest and most
และกลายเป็นหนึ่งในผู้ปฏิเสธศรัทธาที่ชั่วร้ายที่สุด
evil disbelievers of the law of Allah subhanahu wa ta'ala.
ผมจะเล่าเรื่องราวของผู้ใช้เวทมนต์คนหนึ่งที่กลับตัวแล้ว
He repented and he told the story of
เขากลับตัวกลับใจและเล่าว่า
he came.
เขาเข้าสู่การฝึกเวทมนต์ได้อย่างไร เขาได้กล่าวว่า
He said, I had a teacher
ผมมี ครูคนหนึ่งที่เป็นผู้ใช้เวทมนต์
who was a magician, and the teacher showed me all of his power and all of his strength,
และครูคนนั้น ได้แสดงพลังทั้งหมดของเขาให้ผม ดูทั้งพละกำลังความแข็งแกร่ง
his might, and
และตอนนั้นผมอยากเรียนรู้เวทมนต์ที่เขามี
I desired to learn magic. He said, I went to a faraway cave
เขา กล่าวว่า ผมไปยังถ้ำมืดๆที่ห่างไกลแห่งหนึ่ง
in the darkness, and he said, I stayed there for many, many days without any light,
ผมอยู่ที่นั่นหลายต่อ หลายวันโดยไม่มี แสงสว่าง ใดๆ ไม่มี ไฟหรือความ
without any fire, without any
อบอุ่นใดๆเข้าถึง เขา กล่าวว่าผมนั่งอยู่ในวงกลม
He said, I sat in a circle,
และในวงกลมนี้
and this circle
คือที่ที่ผมใช้
is where I used to use the toilet,
ถ่ายของเสียและปัสสาวะ
and it is where I used to sleep.
และเป็นที่ที่ผมนอน เขาต้องนั่งหมกอยู่ในสิ่งโสโครกของเขาเองวันแล้ววันเล่า
He used to sit in his after day. When he had sat in his own filth,
และเมื่อเนื้อ ตัวของเขาแปะเปื้อนไป ด้วยความโสโครก
and when he had reached a state of absolute filth and absolute
ไปจนถึงจุดที่ตัวของเขาเต็มไปด้วยมลทิน
complete utter impurity, then the shaitan
เมื่อนั้นไซตอนจะเริ่มมาหา เขาและเริ่มสั่งเขาว่าต้องทำอะไรบ้าง
to him and they began to and they taught him
และเมื่อไซ ตอนได้สอนเวทมนต์ ให้เขาเขาก็กล่าวว่าผมอยากได้อีกสอนผมอีก
and he said, I want more.
พวกไซตอนก็กล่าวว่าไม่ที่เจ้าทำมัน
They said,
ยังไม่พอ
we will not accept to teach you
พวก ไซตอนกล่าวว่าเราจะไม่สอนเจ้าจนกว่าเจ้าจะไปทำซีนาหรือผิดประเวณี
until you go and
แต่ไม่ใช่การทำซีนาทั่วไป
you go and you commit zina with
จงไปทำซี นากับมะฮรอม หรือญาติที่มีสายเลือดเดียวกัน จงไปทำซีนากับมะฮรอม ญาติที่มีสายเลือดเดียวกัน จงไปทำซีนากับแม่ พี่สาว น้องสาว และป้า เมื่อนั้นพวกเราจะยอมสอนเจ้าอีก
And subhanAllah, like this person went on and on and on.
และชายผู้ นี้ก็ทำตามที่ไซตอนบอกไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เขาถูกสั่งให้ทำให้อัลกุรอานเสื่อมเสีย
He was made to He was made to
เช่นบางคนในหมู่พวกเขาเอาอัลกุรอานไว้ใต้รองเท้า
like this. Some of them under their shoes.
การที่คนคนหนึ่งจะกลายเป็นผู้มีคาถาอาคมได้นั้น จะต้องไปให้ถึงจุดสูงสุดของการเป็นผู้ปฏิเสธ เขาไปไกลจนเกือบจะกลับตัวไม่ทัน แต่จากนั้นไม่นานเขาก็คิดได้
And you should
และคุณจะต้องระวังใครก็ตาม ที่ภายนอกดูเหมือนจะเคร่งครัดในศาสนา มีหลายคนที่ถูกจับได้ในมัสยิด เช่นละหมาดโดยไม่อาบน้ำละหมาด
Or they've been
หรือถูกจับได้ว่ามีลูกประคำและสิ่งของบางอย่าง
whatever they have, or
หรือถูกจับได้ว่าเขาเปิดอัลกุรอานหน้าหนึ่ง
but when they look, the back
แต่หน้าอื่นๆกลับเป็นกระดาษเปล่าหรือมีชื่อของไซตอนถูกเขียนไว้อยู่ในหน้าถัดไป
blank.
แต่พวกเขาก็จะแก้ตัว โดยจะเปิดหน้าที่เป็นอัลกุรอานให้คนดู
I'm a holy person,
และพูดว่าผมเป็นเชคเป็นผู้มีอิหม่าน
I'm a sheikh,
ผู้มีญาณหรืออะไรก็ตามแต่
or whatever. And subhanAllah,
และในความ เป็นจริง คนพวกนั้นก็จะเป็นอย่างที่ผมอธิบายไปจริงๆ